อ่านะครับหวัดดีครับวันนี้ ครัวแมนนายหัวครกนะครับ วันนี้ หยุดแล้ว ก็เลยรังสรรค์เมนู วันนี้จะเป็น แกงส้มกุ้งสดกับ อ่าม่วงเบา ม่วงเบาม่วงเล็กๆนะครับตี ภาคอื่นก็มีนะแต่ว่าส่วนมาก แถวภาคใต้จะ เยอะมากกับ เครื่องแกงพร้อมเคยพร้อม ตอนนี้ ต้มน้ำ นะครับกำลังเดือดเดี๋ยวเราก็จะใส่ ส่วนผสม นะครับ แน่นๆก็จะเป็นกุ้งนะครับ เมนูต้านโควิด นะครับหนึ่งเก้า เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ไปไหนเลยครับ ฟังตัวอยู่แต่ในบ้าน ก็รังสรรค์นะครับรังสรรค์เมนู อ่าเผื่อจะ ทำกับข้าว ให้กับ คุณภรรยานะครับ ผมก็ พลอยได้กินไปกันกินหมากว่าแล้วได้ อ่านี่เครื่องแกงนะครับเดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ สุกไฟไม่ค่อยไม่ค่อยเดือดไม่ถึงอุณหภูมิเดือดแต่ไหน แต่วันนี้ ไปอย่า อุณหภูมิ ข้างนอกนี่ไม่ต้องท่าหม้อเลย รอนอากาศมากกว่า รอนนัดนั่นรอนอากาศ รอนเจ๊กๆรอนบาไปเลยนี่ ผมว่าก็ดีเหมือน เชื้อโควิดได้ตายตายลงมั่ง นะครับ นะครับเดี๋ยว มาแล่ เมนูกันต่อนะครับ แกงส้มกุ้งนะครับกับมะม่วงเบา เมนู ที่กินแล้วจี๊ดจ๊าดนะครับ มะม่วงเบา มะม่วงเบาภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจ เผื่อใคร เรียกถูกก็ช่วยแนะนำมานะครับมะม่วงเบา ภาษากลางน่าจะเป็น ไม่ใช่ภาษาใต้ ม่วงเบาภาษาภาษากลางน่าจะเป็น มะม่วงเบา น่าจะใช่นะครับ ก็เครื่องกำลังเดือด จะได้กินไหมเนี่ยถ่ายไปด้วย ทำไปด้วยเดี๋ยวมันก็คว่ำหม้อ อดกินกันเลย อืมเป็นไงครับ ดูแล้วจัดจ้านไหม จัดจ้านเนาะ นะครับมะม่วงเบามันก็เปรี้ยวจี๊ดอยู่แล้วนะครับอันนี้ เป็นมะม่วงที่ไปเอามาจากบ้านพี่นะครับ บ้านพี่ชัยพี่ชายผม หนุ่มหน้ามน คนจังหวัดพัทลุง นะครับพี่ชัยก็แบ่งปันมาให้ ผมดูแล้วว่าน่าจะ สุดยอดนะครับ แล้วก็เครื่องแกงส้ม เครื่องแกงส้มนี่เป็นของ นครศรีธรรมราชนะครับ จากอำเภอเชียรใหญ่ ส่วนเคยเนี่ยนะครับ ต้องเป็นเคยร่อนนะครับ เคยร่อนพี่บูล เขาบอกเคยร่อนเนี่ยร้อยจ้าน อร่อยมากนะครับ คืออร่อยมาก นะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกหน่อยนึง แล้วเราก็จะได้ใส่กุ้งไป นะครับ รสชาติมันจะ เปรี้ยวนะครับ แล้วก็ เผ็ด เปรี้ยวเผ็ด โอ้ มันตัดกันหลายอย่างครับ กุ้งสดมันก็จะเนื้อมันก็จะหวาน รสชาติออกมาเนี่ย ไม่อยากจะบรรยายเลยว่า มันจะอร่อยขนาดไหน นะครับ นี่เดือดพลักๆแล้ว เป็นไงครับ เบาหน่อย แล้วก็ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ กุ้งสด กุ้งสด กุ้งสดเนี่ยหาซื้อได้ ตามตลาดนะครับ ไม่ อันนี้ ตุนเอาไว้นะครับ ใน ในตู้เย็นเนี่ย ตุน เมนูอาหารไว้เพียบนะครับ เพราะว่าต้องคิดนะครับ คิดเมนู เพื่อจะรังสรรค์ เอาไว้นะครับ ยามนี้ก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ การออกไป เจอคนภายนอกนะครับ คนพลุกพล่าน แหล่งชุมชน สถานที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยง ครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน ช่วยชาตินะครับ แล้วก็ ทำอาหารนะครับ ให้ ครอบครัวนะครับ ได้รับประทานกัน โอ้ยนะครับ ตอนนี้เดือดปุดๆแล้ว เบาไฟหน่อยนึงครับ เดี๋ยวอยากจะถ่ายตอน รับประทานให้พี่น้อง ชาว ชาวโซเชียล ได้รับชมด้วยเลย แต่อย่าดีกว่าครับ เพราะว่า ตอนกินเนี่ย มันจะได้ มีอรรถรสในการกินนะครับ แต่ก็เครื่องปรุงเดี๋ยวค่อยเติมไปนะครับ อันนี้ผม ให้ดู การ ผสมผสานนะครับของอาหารนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ในส่วนของคลิปผม แมนนายหัวครกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย